สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับรายการสโมพาทัวร์นะครับซึ่งพี่ก็จะพาน้องๆเนี่ยไปเที่ยวคณะของเรากันก็คือคณะสหเวชศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยบูรพาเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ก็ขอรอพิธีกรคู่ใจพี่ก่อนเนาะน่าจะมาแล้วแหละ
อ้าวพี่ก้าวสวัสดีค่ะโอ้วันนี้มาเร็วจังเนาะกูสายมาครั้งที่แล้วใช่ไหม
อ่ะมาพอดีเลย สวัสดีครับน้องโอปอ จริงครั้งนี้เราพี่มาสายไงก็เลยแบบครั้งนี้แบบมาเร็วบ้างดีกว่ามาก่อนเวลา
ดีเลยอันนี้เดี๋ยวเราพาน้องๆไปทัวร์คณะของเรากันใช่ไหมคะ
ใช่วันนี้จะพาน้องๆ64เนี่ยไปทัวร์คณะของเรากัน
อืมดีเลยดีเลย
ว่า ตอนนี้คณะเราก็ครบรอบ12 ปีแล้วเนาะครบโหลหนึ่งพอดีเลย
ใช
ว่าคณะเราเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างมีอะไรอยู่ส่วนไหนบ้างแล้วก็มีสาขาไหนบ้าง
่ อืม ค่ะ อืม
ปอพร้อมยัง
พร้อมมาก
โอเคถ้าปอพร้อมพี่ก็พร้อมละเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
ไปกันดีกว่า
เนาะก็คณะเราเนี่ยก็ครบ12 ปีแล้วเนาะก็มีหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปน้องๆคงอยากรู้แหละพี่ว่าเดี๋ยวเราพาน้องไปดูกันเลยดีกว่าเนาะไปเลยไป สวัสดีครับพี่ชื่อก้าวนะครับมาจากสาขาชีววิทยาศาสตร์ชั้นปีที่3ครับ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อปอนะคะมาจากสาขาพยาธิวิทยากายวิภาคชั้นปีที่2ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับพี่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทุกคนนะครับที่สามารถ admission เข้ามาหรือว่าผ่านรอบต่างๆของ PCAS เนี่ยที่ว่าสามารถเข้ามาสู่คณะเราได้นะครับพี่ก็รู้สึกยินดีอย่างยิ่งเนาะที่ว่าจะได้น้องๆรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาศึกษาที่คณะเราเนาะโอปอเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนนี้ที่พี่อยู่นะครับก็จะเป็นโถงของคณะสหเวชศาสตร์นะครับซึ่งก็จะเป็นบริเวณพื้นที่โล่งแจ้งหรือว่าเป็นพื้นที่ทำกิจกรรมของเรานั่นเองครับ
แล้วมากันที่ส่วนแรกของคณะเรากันดีกว่านะคะพี่ก้าวเดินตรงเข้ามาตรงทางประตูเนี่ยก็จะเห็นเลยเนาะจะเป็นพระพุทธรูปวางไว้ตรงกลางเลยจะเป็นพระประจำคณะของเราเองนะคะน้องๆมีชื่อว่าพระพุทธสหเวชมงคลบพิตรนะคะถัดมาทางด้านขวามือจะเป็นสำนักงานคณบดีคณะสหเวชศาสตร์นั่นเองน้องๆคนไหนที่อยากจะติดต่อเรื่องทุนการศึกษาเรื่องเกรดหรือว่าเรื่องเอกสารต่างๆนะคะสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานเลยนะคะ
และด้านหลังของพี่ๆนะครับก็คือโต๊ะของป้าเล็กนะครับซึ่งตรงนี้น้องๆสามารถมาฝากของก็ได้นะครับโดยที่น้องเนี่ยต้องระบุชื่อนะครับว่าฝากถึงใครนะครับเพราะว่าป้าเล็กน้องก็จะไม่ทราบว่าเป็นของใครนะครับแล้วถ้าเกิดน้องๆมาฝากแล้วไม่พบป้าเล็กก็คือป้าเล็กไปเดินเอกสารนะครับ โอปอครับน้องๆอาจจะสงสัยว่าสามารถส่งเอกสารกรอกยศได้ที่ไหนนะครับสามารถยืมอุปกรณ์กีฬาได้ที่ไหนเนาะก็ทางนี้เลยนะครับเป็นห้องของสโมสรนิสิตคณะสหเวชศาสตร์ครับ
นี่ก็คือทั้งหมดของชั้นแรกที่เราเจอเนาะพี่ก้าวคะแล้วอย่างนี้ชั้นอื่นๆเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างคะ
ในชั้นอื่นๆนะครับชั้น2นะครับชั้น2ก็จะมีห้องเลคเชอร์นะครับเป็นห้องเซลล์มีฟิตเนสนะครับแล้วก็เป็นห้องแลบวิชา physio แล้วก็ห้องสัตว์ทดลองครับ
ใช่ค่ะแล้วก็มาที่ชั้น3นะคะก็จะมีห้อง lab biochem ห้อง lab โภชนาการห้องเลคเชอร์แล้วก็ห้องบัณฑิตศึกษาค่ะ
ในชั้นที่4นะครับจะเป็นห้องแลบปฏิบัติการโลหิตวิทยาของสาขาเทคนิคการแพทย์ครับแล้วก็มีห้องเลคเชอร์ครับ
ในส่วนของชั้น 5 นะคะก็จะมีห้องกล้องค่ะไว้เรียนวิชาปรสิตวิชาเนื้อเยื่อของสาขาพยาธิวิทยากายวิภาคและชีวเวชค่ะแล้วก็จะมีห้องแลบเทคนิคการใช้กล้องด้วยนะคะมีห้องปฏิบัติการกายภาพบำบัดด้วย
และชั้นสุดท้ายนะครับหรือว่าชั้น6นะครับชั้นนี้ก็จะมีห้องปฏิบัติการมหกายวิภาคศาสตร์หรือว่าห้อง Gross Anatomy ที่ว่าเรียนกับอาจารย์ใหญ่นะครับมีห้องปฏิบัติการของสาขาพยาธิวิทยากายวิภาคครับและในอดีตนะครับคณะเราเคยมีที่ดองอาจารย์ด้วยนะครับ
อาใช่ค่ะและนี่นะคะพี่ก้าวมันก็คือทั้งหมดเนาะของตึกเราว่าให้น้องๆเนี่ยรู้กันคร่าวๆก่อนเผื่อว่ามาตึกเนี่ยจะได้ไม่หลงกันเนาะพี่ก้าวคะหนูว่าตอนนี้เราพาน้องๆเนี่ยไปชมแต่ละสาขาแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่ามีสาขาอะไรบ้างแล้วแต่ละสาขาเนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะคะหนูว่าตอนนี้แขกรับเชิญเราพร้อมแล้วพี่ก้าวพร้อมไหม
ใช่ครับ พี่ว่าพร้อมแล้ว
อ่าหนูก็พร้อมแล้วงั้นน้องๆคะเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
ไปกันเลย
ไปกันเลย ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นสองคนที่จะมาเป็นผู้ให้สัมภาษณ์เราในเรื่องของสาขาชีวเวชศาสตร์นะคะเดี๋ยวให้สองคนแนะนำตัวกันนิดนึงนะคะ
ค่ะพี่ชื่อฝ้ายนะคะ
สวัสดีครับพี่ชื่อพุกนะครับ
ค่ะพวกเราเป็นนิสิตชีวเวชชั้นปีที่2ค่ะ
ครับผม
ครับก็อยู่นะครับก็พี่ก็อยากทราบว่าสาขาเนี่ยเรียนเกี่ยวกับอะไรเหรอครับ
ก็สาขาของเรานะครับจะเรียนเกี่ยวกับทักษะทางวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับซึ่งสาขาของเราเนี่ยจะเน้นวิจัยเป็นซะส่วนใหญ่แล้วก็สาขาของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีวิชาที่จะเน้นทางด้านของวิจัยเช่นเกี่ยวกับ Human Genetics นะครับ Cell Molecular นะครับแล้วก็ Medical Bacteriology นะครับซึ่งวิชาเหล่านี้เนี่ยสามารถต่อยอดในการทำวิจัยได้ด้วยนะครับ
อืม
ก็คือส่วนใหญ่เรียนเกี่ยวกับการวิจัยใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้ทำงานอะไรคะ
ใช่แล้วครับ
ค่ะสำหรับการทำงานของเรานะคะก็จะเป็น ผู้ช่วยนักวิจัยค่ะนักวิทยาศาสตร์การแพทย์นักวิทยาศาสตร์ตามสถาบันการศึกษาสถาบันการวิจัยต่างๆหรือว่า หน่วยงานที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การแพทย์วิทยาศาสตร์สุขภาพได้ทั้งภาครัฐและเอกชนเลยค่ะสายงานของเราก็จะเป็นพวก genetic biomolecular ค่ะแล้วก็ตรวจสอบ immune ในโปรตีนสัตว์ทดลองโปรตีนสั่งวิเคราะห์อะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อแล้วสาขาที่ชื่อว่าชีวเวชเนี่ยพี่อยากจะทราบว่ามันมีความคล้ายคลึงหรือว่าเหมือนกับสาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์ไหมครับ
ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วชีวเวชนะครับแต่เดิมแล้วเนี่ยชื่อของสาขาเราเนี่ยคือวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับแต่ว่าได้มีการปรับเปลี่ยนเป็นชีวเวชซึ่งในปีนี้นะครับก็ได้มีการปรับเปลี่ยนอีกรอบนึงนะครับเป็นวิทยาศาสตร์การแพทย์นะครับซึ่งได้มีการปรับปรุงหลักสูตรเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับถ้าเทียบกับความต่างแล้วก็คือไม่ได้ต่างกันมากนะครับมีแค่การปรับเปลี่ยนหลักสูตรแล้วก็รายวิชามากขึ้นแค่นั้นเองครับ
งั้นอย่างนี้รบกวนพี่ๆสองคนช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าตั้งแต่การเรียนปีหนึ่งถึงปีสี่จนจบเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ค่ะก็จะรีวิวปีหนึ่งให้ฟังนะคะแบบปีหนึ่งนะคะก็จะเป็นเทอมหนึ่งจะมีวิชาทั่วไปเช่น หน้าที่พลเมืองปรัชญาทั่วไปค่ะวิชาเฉพาะจะเป็นฟิสิกส์และเคมีค่ะแล้วก็มีวิชาภาคเช่นเซลล์ molecular ค่ะแล้วก็โลกของวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะส่วนของปีสองนะคะวิชาทั่วไปก็จะเหมือนเดิมของเทอมหนึ่งแต่ว่าจะมี lab anatomy แล้วก็มีวิชาเสรีให้น้องๆเลือกเรียนค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ด้วยความที่พวกเราเนี่ยอยู่ปี2นะครับการแนะนำก็อาจจะได้แค่ปีหนึ่งอย่างเดียวเนาะแต่ว่าพี่อยากจะแนะนำเป็นการเรียนออนไลน์มากกว่าก็สำหรับชีวเวชนะครับการเรียนออนไลน์เนี่ยจะค่อนข้างลำบากนิดนึงเนื่องจากว่าวิชาของเราเนี่ยจะเยอะกว่าของสาขาอื่นในบางจุดแล้วก็ยังจะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างละเอียดด้วยนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม
เราก็เลยต้องบริหารดีๆนะครับเรื่องของเวลาเพราะว่าคลาสบางคลาสเนี่ยเขาจะไม่ได้เคร่งเรื่องการเข้าคลาสมากอีกทั้งยังต้องตามงานส่งอีกด้วยต่างหากก็อยากให้น้องๆนะครับแบ่งเวลาให้ดีๆดีกว่านะครับ
อืม ก็มาพูดถึงสาขาชีวเวชศาสตร์กันไปแล้วนะคะในฐานะที่พี่ก้าวก็เป็นคนที่เรียนสาขานี้ด้วยส่วนตัวปอได้ยินมาเนี่ยว่าสาขาเนี้ยมีการเรียนปริญญาตรีควบกับปริญญาโทด้วยมันเป็นยังไงคะ
ก็หลักสูตรนี้นะครับก็จะเป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตแต่ว่าจะเป็นแบบว่าภาคพิเศษก็คือตรีควบโทก็หมายความว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะเรียนปตรี4ปีใช่ไหมครับแล้วก็เรียนปโทอย่างน้อยคือ2ปีแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตรีควบโทเนี่ยเราจะเรียนตรีและโทภายใน5ปีครับซึ่งเกณฑ์การพิจารณานะครับก็จะใช้4เทอมก็คือปี1แล้วก็ปี2นะครับเกรดต้องไม่ต่ำกว่า3.25นะครับแล้วก็วิชาภาษาอังกฤษเนี่ยต้องได้ไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
B ครับ
อืม
นอกจากจะมีการผ่านเกณฑ์แล้วก็ยังมีการนำไปสัมภาษณ์ผ่านทางคณะกรรมการคณะแล้วก็คณะกรรมการของบัณฑิตวิทยาลัยด้วยครับน้องโอปอซึ่งเมื่อจบแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับปริญญา2ใบคือปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทครับใช่แล้วก็ในส่วนของเนื้อหาการเรียนของชั้นปี3เนาะที่พี่ก็อยู่ปี3แล้วก็จะมีเนื้อหาการเรียนเกี่ยวกับพวกวิชา med micro นะครับวิชา pharmaco เนาะเกี่ยวกับการใช้ยาวิชา instrument วิชาโปรตีนซึ่งวิชาต่างๆชั้นปีที่3เนี่ยก็จะเป็นวิชาที่ว่ามันเกี่ยวกับการใช้ในการฝึกงานในการทำงานต่างๆต่อไปซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการเรียนวิชาภาคที่เต็มตัวแบบเต็มรูปแบบเลยก็จะมีทั้งทำแลบทั้งเลคเชอร์
อืม ก็ถือว่าเป็นการเรียนที่ค่อนข้างที่จะเจาะลึกนะคะใช่ไหมก็สำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้รู้กันไปแล้วคร่าวๆเกี่ยวกับสาขาชีวเวชศาสตร์เนาะเดี๋ยวสาขาต่อไปนะคะจะไปเจอกับสาขาอะไรเดี๋ยวรอดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณผู้สัมภาษณ์ทั้งสองด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะบ๊ายบา
ใช่ ครับ บ๊ายบา
ย
ย
และตอนนี้นะคะเราก็มากันที่สาขาที่2ของคณะเราแล้วนะคะนั่นก็คือสาขากายภาพบำบัดนั่นเองนะคะก็ก่อนอื่นเลยให้พี่ๆทั้งสองคนนะคะแนะนำตัวให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักกันก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อปิยวดีทองคำนะคะ หรือว่าพี่เซนค่ะ
ส่วนพี่ชื่อพงษ์พัฒน์คุณขำนะครับหรือว่าเรียกพี่ปันครับ
เราสองคนนะคะเรียนอยู่สาขากายภาพบำบัดชั้นปีที่3ค่ะ
โอเคค่ะงั้นก็ขอให้พี่ๆทั้งสองคนนะคะแนะนำให้หน่อยว่าสาขาเนี้ยเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ก็สาขานี้เราก็จะเรียนเกี่ยวกับ ทั้งหมดของร่างกายเลยครับก็คือ ortho neuro chest เด็กหรือว่าจะเป็นระบบกระดูกของกล้ามเนื้อระบบหายใจระบบประสาทแล้วก็ส่วนต่างๆของเด็กแล้วก็มีด้านกีฬาด้วยครับ
ให้พี่ๆเนี่ยรีวิวการเรียนหน่อยตั้งแต่ปี1ถึงปี4เนี่ยเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ปีหนึ่งเราก็จะเรียนเกี่ยวกับวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะครับส่วนพอมาปีหนึ่งเทอมสองเนี่ยจะมีวิชาตัวหนึ่งก็คือ Gross Anatomy หรือว่ามหกายวิภาคศาสตร์นะครับซึ่งเราจะเรียนกับอาจารย์ใหญ่จนไปถึงปีสองเทอมหนึ่งเลยครับแล้วก็ปีสองกับปีสามเราก็จะเรียนวิชาภาคนะครับก็คือเกี่ยวกับระบบ การดูแลป้องกันฟื้นฟูแล้วก็ส่งเสริมครับส่วนการฝึกงานเราก็จะเป็นการฝึกงานตอนปีสามเทอมสองกับปีสี่ครับ
โอเคถ้าเรียนแบบนี้เนี่ยคือพี่จบไปแล้วทำงานอะไรกันคะ
ก็สำหรับการทำงานนะคะ เราสามารถทำงานได้หลายชนิดมากเลยค่ะเราสามารถทำงานในโรงพยาบาลได้ทำงานในโรงพยาบาลศูนย์หรือว่าเราจะเป็นนักกายภาพบำบัดในทีมกีฬาตัวอย่างที่เราเห็นชัดๆนะคะก็จะเหมือนกับการที่พี่ตูนเนี่ยวิ่งทางไกลก็ต้องมีนักกายภาพบำบัดคอยดูแลค่ะนอกจากนี้นะคะเราก็ยังสามารถเปิดคลินิกได้หรือว่าทำกายภาพบำบัดตามบ้านผู้ป่วยก็ได้เช่นกันค่ะ
อืม ก็ถือว่าทำงานได้ค่อนข้างหลากหลายใช่ไหมคะอย่างนี้แน่นอนว่าต้องมีคนเนี่ยเข้าใจผิดเกี่ยวกับสายงานของเรา มีอะไรอยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องที่คนมักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับสายงานเราไหมคะ
สำหรับเรื่องที่คนชอบเข้าใจผิดเกี่ยวกับสาขากายภาพบำบัดนะคะ คนก็จะมักเข้าใจว่าเรียนกายภาพบำบัดเนี่ยจบไปเป็นหมอนวด ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เราเรียนกายภาพบำบัดเนี่ยการนวดเป็นเพียงเทคนิคการรักษาหนึ่งของสาขากายภาพบำบัดเท่านั้น จริงๆแล้วนักกายภาพบำบัดสามารถตรวจแล้วก็รักษาโรคได้ด้วยนะไม่ใช่เพียงแค่การนวดอย่างเดียวค่ะ
คำถามสุดท้ายแล้วดีกว่านะคะก็สุดท้ายเนี้ยพี่ๆทั้งสองคนมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆรุ่น64ที่กำลังจะเข้ามาเป็นนิสิตใหม่ในปีนี้ไหมคะ
ค่ะก็น้องๆคนไหนนะคะถ้าสนใจในสาขากายภาพบำบัดของเราก็อย่าลืมสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เวลาเราเรียนเนี่ยเราจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลามีทำแลบเราจะไม่เบื่อแน่นอนค่ะพี่ปันมีอะไรอยากบอกน้องๆไหมคะ
แล้วก็ที่นี่เราอยู่กันเป็นแบบครอบครัวนะครับคือซ้อมเย็นซ้อมดึกแล้วก็กลับบ้านครับ
โอเคค่ะก็เราได้รู้เกี่ยวกับสาขากายภาพบำบัดไปแล้วนะคะวันนี้ก็ขอลาพี่ๆทั้งสองคนก่อนนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่สาขาอื่นนะคะบ๊ายบาย